สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้ผมนำพาทุกท่านมาที่บ้านเจี่ย ตำบลท่าม อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับนำพาทุกท่านมาเบิ่งเรือของชุมชนบ้านเจี่ยครับอยู่นี่มีเรือทั้งเบิดห้าลำนี่ครับ มีเรือโบราณอยู่ฝั่งนั้นสองลำ เรือโบราณสองลำและเรือสมัยใหม่อีกสามลำ แต่มื้อนี้ผมจะพาทุกท่านมาเบิ่งเรือสมัยใหม่ นี่ครับมีอยู่สามลำ เรือลำนี้เป็นเรือลำแรกนะครับ นี่ผมได้สอบถามตาตาบายนะครับ ว่าเรือลำแรกของบ้านเจียเฮาเป็นลำนี้เนาะตาเนาะ
ครับ
นี่เป็นเรือลำนี้เป็นเรือขอนเสียบ นี่เป็นเรือขอนเสียบครับ เรือลำนี้เป็นเรือขอนเสียบนี่ครับ เบิ่งครับนี่ลักษณะเรือยังเป็นเรือเป็นเรือขนาดสี่สิบฝีพายเนาะตาเนาะ
ครับ
เป็นเรือขอนเสียบสี่สิบฝีพาย เป็นเรือขอนเสียบลำแรกของชุมชนบ้านเจียเฮาเรือลำนี้ได้ไปแข่งขันหลายสนาม และเป็นแชมป์หลายสนามเราตานี่สมัยสมัยดังๆบ้านเจียเฮาบ่มีผู้ใดบ่ฮู้จักเรือลำนี้ นี่คือเรือธิดาหอมไกลนี่ไปแข่งขันมาเบิดแล้ว ทั้งจังหวัดอุบลศรีสะเกษร้อยเอ็ดแข่งมาเบิดแล้ว นี่เป็นอีกลำหนึ่งครับ เป็นเรือประเภทสี่สิบฝีพายเช่นเดียวกัน เรือลำนี้เป็นเรืออ่าเป็นเรือเป็นเรือติดบ่ตา
เรียนติดเรียนสบายไหม
เป็นเรือสมัยใหม่เป็นเรือสมัยใหม่ครับ ตอนนี้เรือนางสาวหอมไกลนี่ครับ เป็นเรือสมัยใหม่ เป็นเรือประเภทเรือสี่สิบฝีพายเช่นเดียวกัน
ครับ
อ่าสี่สิบฝีพายนี่ครับเป็นเป็นลำที่สองที่เป็นเรือประเภทสี่สิบฝีพายและเป็นเรือสมัยใหม่ และลำนี้ครับเป็นเรือใหม่ล่าสุดนี่เป็นเรือติดคือกันครับธิดาหอมไกลธิดาหอมไกลสองเพราะว่ามีธิดาหอมไกล <laughs> ในลำที่หนึ่งนี่เป็นธิดาหอมไกลลำที่สองเรือลำนี้เป็นเรือติดและลักษณะเรือเพี้ยวบาง เป็นเรือสมัยใหม่ติดแบบสมัยใหม่ปัจจุบันเลยอ้าวตานี่นี่เป็นสมัยใหม่แบบปัจจุบันเลยครับ เป็นเรือเบิงแล้วทรงเรือเป็นเรือสมัยใหม่กิ๊บเลยนะครับไม่อีหลีหรอนี่นะครับ นี่เพรียวบาง เป็นเรือที่เพรียวบาง ต่างกับเรือสองลำนี้นะครับสองลำนี้เป็นเรือที่เป็นสมัยใหม่อยู่แต่เป็นสมัยใหม่ยุคเก่านะครับ นี่ให้ทุกท่านได้เบิ่งให้ เอฟ ซี เรือยาวเขาได้เบิ่งบ้านเจียเป็นหมู่บ้านที่เพิ่นเล่นเรือมาตั้งแต่สมัยโบราณ ตั้งแต่สมัยตายังยังน้อย
เออแต่
ๆแม่นบ่ตา
เขาเข้าโรงเรียนอยู่พุ่นแหล้ว
เขาโรงเรียนอยู่กับกับกับเพิ่นก็เล่นเรือมาแล้ว แข่งเรือมาแล้ว
พ่อแม่เฮ็ดจังซั่นแหละ
เออพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ด
ครับ
เออตอนนี้ตาก็แปดสิบกว่า
ครับ
ก็ยังแข่งเรืออยู่
ครับ
โอ้นี่แสดงว่าบ้านเจียนี่เขาแข่งเรือมาแล้วตั้งแต่บรรพบุรุษตั้งแต่ร้อยเป็นร้อยปีแล้วล่ะ
ครับ ครับ
แข่งมาตลอด
ครับ
จนฮอดซุมื้อนี่นะครับ นี่
อืม
ซุมื้อนี่ตาก็ยังไปเบิ่งเพิ่นแข่งเรืออยู่บ่
ไปครับ
มีสนามไหนก็ไปอยู่ใกล้ๆแถวนี้ไปเบิ่งอยู่
เออพายบ่ได้ก็ไปครับ
ไปบ่ได้ก็ไป
พอบ่มาก
ใจมันสู้ใจมันเอา เพราะว่าเขาเคยพายเรือมาก่อน
ครับ
เออนี่ไอพี่น้องเบิ่งงามว่าบ้านเจียนี่เพิ่นเป็นหมู่บ้านชุมชนที่สามัคคีแล้วก็แข่งขันเรือยาวมาตั้งแต่เป็นร้อยปีแล้ว
อืม
อยู่นี่มีเรืออยู่หาลำ
อืม
อ่าบ้านใดสิมีเรือประเภทหาลำนี่บ่เป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะเรือลำหนึ่งนี่
อืม
ลงทุนเฮ็ดเรือลำหนึ่งนี่บ่ต่ำกว่า สองสาม แสนเนาะตา
สามแสนสองแสนนั่น
เออนั่นสองแสนสามแสนมันเรื่องปกติแล้ว
ครับ
เออบาดนี้คันบ่ฮักอีหลีใจบ่เอาอีหลีชุมชนบ่ชื่นชอบเรืออีหลีอยู่ขนาดนี้บ่ได้ ครับนี่เป็นชุมชนบ้านเจียตำบลท่ามอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับชุมชนที่ชื่นชอบการแข่งขันเรือยาวและร่วมรักษาอนุรักษ์วัฒนธรรมการแข่งขันเรือยาวตั้งแต่บรรพบุรุษจนฮอดปัจจุบันขอบคุณคุณตาครับขอบคุณครับนี่ตาละมาว่าเป็นหมู่นะครับขอบคุณครับ